เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สิบสาม ได้เลยค่ะ คำสั่งบอกว่าให้เด็กๆสังเกตว่าศาลามีสีอะไร จากนั้นให้ทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เขียนวอแหวนและสอศาลาตามรอยประด้วยค่ะ อ่ะ ศาลาของเราสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ให้เด็กๆขีดถูกลงไปในช่องสีน้ำเงินได้เลยค่ะ จากนั้นก็มาเขียนวอแหวนและสอศาลากันนะคะ ระหว่างที่เขียนเด็กๆพูดไปด้วยนะคะ ม้วนหัวกลมๆ ลากตรงๆขึ้นไป โค้งหลังคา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  ต่อไปเป็นสอศาลานะคะ ม้วนหัวกลมๆ ขีดเฉียงๆลงมา ขีดเฉียงๆขึ้นไป โค้งหลังคา ขีดตรงๆลงมา ปักเสา ม้วนหัวกลมๆ ขีดเฉียงๆลงมา ขีดเฉียงๆขึ้นไป โค้งหลังคา ลากตรงๆลงมา มีเสา ม้วนหัวกลมๆ ขีดเฉียงๆลงมา ขีดเฉียงๆขึ้นไป โค้งหลังคา และมีเสา ม้วนหัวกลมๆ ขีดเฉียงๆลงมา ขีดเฉียงๆขึ้นไป โค้งหลังคา ลากตรงๆลงมา มีเสา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ